แต่ก่อนเด้อ มารับบุญรับกุศลครับหน้าบ้านหนองสองห้องไต่อยู่หย่อนๆขอเชิญตนให้เต่ามา ให้เพิ่นได้มากินข้าวห่วมผ้ามากินป่าห่วมถ้วยมากินกล้วยห่วมเคลื่อน ของกินดีทั้งลูกหลานคณะญาติพี่น้องเพิ่นเอื้อเฟื้อให้เจ้าแต่งเตรียมเอา จังกลับไปเน่าเฮือนหอหงเฮืองคันเหลืองจ่าให้คุณหลังเจริญหน้าเทิงเบหาฝ่าย่อนย่อน ขอให้บุญนำส่งป่อนสนองเจ้าผู้หลวงไปครับผู้ขาขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดา สาธุสาธุสาธุขอจงลงมาเป็นสักขีพยานให้แก่บริวารหน่อยใหญ่พวกไฟสามัคคี จงยินดีและส้มซื่นให้กองคืนถึงเบหนเท่าเมืองบนหอดเมืองลังหอดกระทังพญายม ทั้งอินพรหมพญายักษ์เท่าอารักเบศสุวรรณทศกัณฐ์พญานาคจงมาเป็นสักขีพยานจงมาปกปักรักษาบริเวณสถานลั่นบุญและร่วมอนุโมทนากับเจ้าภาพณเมื่อนี้ผู้ข้าจึงขอบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอบูชาพระรัตนตรัยอันประเสริฐพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ผู้ข้าโคศกหน่อยบ่าวอุบลคนเมืองเลยได้เป็นตัวแทนเจ้าภาพเป็นผู้บอกเป็นผู้กล่าวเป็นผู้อัญเชิญ อาเทพาอาลักษ์เป็นผู้เอิ่นเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องให้มาร่วมศีลกินท่านอนุโมทนาบุญในวันนี้จึงขอบูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพระรัตนตรัยอันประเสริฐโดยกล่าวคำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่านะโมตัสสะ ภะคะวันโตอะระหะโต สัม มา สัมพุท ธัสสะ ละวาสิบนิ้วโยกันใส่เก่า ปนมกินด้วยก่อน ข้าขอวอนคุณพระ นอพระธรรมขนงลำ ย้ำเขาไว้พรลองเป็นทำนอง ให้มันมวนบทสำนวนให้ก้อมกิ่งดอกซุ้มตอม มาก้อมแป้น ละย้ำอวยพรให้คนฟัง น้อยิ้มแป้นดอกเอ็นทรงขันพ่อใจ โอนพระไตรทั้งสามขึ้นลำเล ทั้งขัวสาย ลาคูนประปายนอดินน้ำขันลมไฟท่าทั้งสิ่ง พร้อมทั้งเมธรณี ลักษดินเป็นปวงดอกเพิงไก่ดอกเป็นไตร ละพร้อมทางเทพผู้ทอนไทย สถิตอยู่ดอกเมืองแทน เมื่อสองแขนย่อมา ขึ้นใส่หัวแล้ววอน เบานา ละคอ เอาทางคุณเจ้าธรรมขันดอกแปดหมื่น โอ้ยอย่าได้เบือนลวงคอ ดอกไอ้อ่ออย่าลืม ละในมือนี้ คอยมาใส่อยู่ ย้ำสีแจ้งแสดงศิลละคุณแผ่นดินนาคา นาคผู้เนาอยู่ในน้ำ ละคุณปาเสียนพร้อมจอมปะไต อันเลิศเชิญมาเปิดปองให้ให้ข่าวแจ้ง ขันดังดาว ละพร้อมทั้งคุณประพอง เจ้า พร้อมอำพมันดา ละคุณสาธา ทำบุญ มาร่วมกันในวันนี้ ละผมเด้อเสียคอ นอไขสีแสดงก่อนบอนสิเก้า ละพอเอ้ย พอ ละแม่เอ้ยแม่ขอให้รีบฟังเป่ามาฟังลาผู้ว่าก่อน ละก่อนสิแขใครเบาบทสำนวน มวนที่หนึ่ง ละก่อนเดินละต้องละลึกถึง คุณครูบาพ่อแม่เขา เด้อกกเงาผู้เพิ่นสอน ละทานผู้ฟังอย่าใจอ่อน อย่ารีบด่วนชวนกันหนี ขอบคุณเด้อพ่อไพงามพ่อเจ้าภาพ ละอีกบ่หลายนาที สวัสดีกับคงงัวละสิทมีคู่มีออยกย่อขันดอกไม้แต่ง สมมติตัวผมเป็นนักแสดงสมราคา จ้างดอกเงินเจ้าจังสีควร ลาในมือนี้บ่มีแต่เสียงดอกล้วนล้วนหากพินปีหากมีสาบเป็นจังใดลานเสียดสาราบดอกซอยงานเอาจนแนว มันเป็นธรรมดาแล้วแนวทำไปตามหน้าที่ ละสาธเพิ่นผู้ทำดี กำลังไหลขันลังเขา ย้ำเศร้ามาห่วมงาน หลับปากเสียงพรมาว่าไทยพูดออกจากหัวใจของคนเว้าว่าเอาอัง ละขอมอบแด่เป็นผู้ฟัง ที่ใจฟังยึดมันกะสันเอื้อดอกเอาบุญ ขอบพระคุณน้อยอีกครั้งที่มานั่งอยู่เต็มพาม เบื้องบอนใดก็สวยงามสะอาดตาดอกนาคัง ละเสียงคงเคยจำได้ ละคงสิบ่ลืมไหล ย้ำไก่กำดอกคำลวง ละผมโคโศกเบ้าอุบลยังเป็นห่วง นำเอาพรมาฝากตอน ศรัทธาเจ้า ผู้แต่งทาน โอ้ย โอ้ย นั่นแล้ว สาธุสาธุสาธุขอบูชาเทพเจ้าเหล่าเทวดาเทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี่ธรณีนาคนำ ให้ห้วนหูดอกทั่วกันเด้อครับขอบูชาปูตายาบาน ปูหลักบ้านหลักเมืองมเหสักหลักบ้านหลักเมืองของพี่น้องชาวหนองสองห้องไต้ ครับพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องที่เพิ่นได้ปกปักรักษา พี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุขสิบบ้านซาหาบ้านลืออยู่ด้วยความร่มเย็นสืบมาผู้ลูกผู้หลานขอคารวะ คารวะแด่เจ้าเฮือนเจ้าซ่านเจ้าบ้านเจ้าซองครับ และพระเมธรณีผู้อยู่สถานลานบุญแห่งนี้ผู้คำนำให้กิน ผู้คำดินให้อยู่ใดขอย่อไว้ขึ้นใส่เสียน และขอคารวะแด่ดวงวิญญาณของคุณแม่เต็งแสนโน ดวงวิญญาณของคุณพ่อพันแสนโนเฮาเด้อครับและเด็กหญิงนวลรัตน์ แสนโนจังใดก็ตามแต่ผู้ลูกผู้หลานโคศกหน่อยบ่าวอุบลครับขอโอกาสเป็นตัวแทนเจ้าภาพ ที่สิได้พากันร่วมพิประกอบพิธีตรงนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสมความมุ่งมา่ปรารถนาของเจ้าภาพจงทุกประการด้วยเถิดสาธุ มุย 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 ผู้ใดอยู่ไก่ของตีของนะเด้อตีของเอาเลิกเอาชัยแน่ ครับผู้ใดอยู่ไก่ของเนาะครับ อ่าครับสวัสดีไอ้ไส้เจ้าภาพพ่อนำเด้อสุขุสุคนเด้อครับนะทั้งเอ่ยทั้งไอ้เจ้าภาพเฮาครับจักเป็นผู้ใดเป็นไผบ่าวอุบลบ่ทันได้ถามอยู่จังค่อยสิถามกันอ่าจังค่อยสิถามกันอ่าว่าพอไพ่งามนี่เป็นผู้ใดก็ฮู้จักละล่ะมาเป็นผู้หน้าตาจังใดอาจารย์ทรงศิลป์นี่เป็นผู้ใดบ่ทันได้ถามหากันอยู่ถามหากันอยู่แต่บ่ทันได้เห็นครับบัดท่านี้อ่าอาจารย์มงคลทวีปนี่ก็บ่ทันได้ถามหากันอยู่เป็นผู้ใด โอ้ว่าพี่มงคลเนาะหวัดดีเด้อครับเด้อไอพีเด้อครับโอ้ทางอาจารย์เฮาครับผมหวัดดีครับทีมงานเจ้าภาพสุคนมาแนะนำบ่าวอุบลเนี่ยเพราะว่าอย่างเพื่อสิได้รู้จักมาคุ้นกันบ่าวอุบลก็สิได้อ่าสวัสดีทำความเคารพกันนำเนาะครับทักทายนำเพราะว่าอยากรู้จักว่าพี่น้องเอื้อยอ้ายผู้ที่เป็นเจ้าภาพสุขุสุคนล้วนแต่ผู้ที่